มาต่อกันที่คูฮาร่ากันบ้างนะคะ ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะได้เสียชีวิตลงแล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องราววุ่นๆที่เกี่ยวกับมรดกของเธอนั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่จบลงง่ายๆค่ะ คูโฮอินนะคะพี่ชายของคูฮาร่าค่ะร้องขอต่อรัฐสภานะคะ ให้มีการทบทวนกฎหมายเรื่องมรดก จากเดิมนะคะ หากลูกเสียชีวิตก่อนบิดามารดาด้วยอุบัติเหตุ ทรัพย์สินซึ่งรวมถึงค่าสินไหมทดแทนจากการเสียชีวิต จะตกเป็นของบิดามารดาทันทีค่ะ แม้ว่าฝ่ายพ่อแม่จะทอดทิ้งไม่ได้เลี้ยงลูกที่เสียชีวิตมาเลยก็ตาม ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางพี่ชายของคูฮาร่านะคะก็มองว่าไม่ยุติธรรม และขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชน เพราะกลายเป็นการเปิดทางให้พ่อแม่ที่ทอดทิ้งลูก ได้รับประโยชน์จากการเสียชีวิตของลูก ทั้งที่ตัวเองนั้นไม่ได้ทำหน้าที่ของบุพการีในการเลี้ยงลูกมาเลยค่ะ
โดยพี่ชายของคูฮาร่าครับสรุปจบนะครับว่าในขณะที่ฝั่งตนกำลังต่อสู้กับคดีกับทางมารดาของคูฮาร่าครับที่ทอดทิ้งเธอไปตั้งแต่ 9 ขวบ แต่กลับมายื่นฟ้องขอแบ่งมรดกของคูฮาร่าจำนวนครึ่งหนึ่ง หลังจากที่เธอเสียชีวิต เขาก็ขอยื่นเรื่องให้มีการทบทวนกฎหมายมรดกเดิม พร้อมตั้งชื่อข้อกำหนดใหม่นี้นะครับว่ากฎหมายคูฮาร่าหรือว่าคูฮาร่า Act ครับโดยสำหรับคูฮาร่าเองนะครับเป็นอดีตสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวงคาร่าที่กระโด่งดังมากทั้งในและก็นอกเกาหลีนะครับจากหลากหลายเพลงนะครับโดยเธอเนี่ยลาโลกด้วยวัยเพียงแค่ 28 ปีเท่านั้นเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับโดยก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่กี่เดือนเธอเคยพยายามปลิดชีวิตตัวเองแต่ไม่สำเร็จตามข่าวเนี่ยก็ระบุนะครับว่าการขาดคุณแม่ที่คอยให้ความรักและความอบอุ่นในวัยเด็ก อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เธอมีภาวะซึมเศร้าสะสม นอกเหนือจากความเครียดและกดดันในฐานะดาราศิลปินคนดังในวงการครับ
เขาบอกว่าทรัพย์สินของเธอเองนี่หูหลายร้อยล้านนะคะ
อ่านอยู่แล้วนะครับคาร่านี่โด่งดังมากมายนะฮะแล้วก็ดังมาหลายปีด้วย
ค่ะ
นะครับขอให้เคลียร์จบกันไวๆแล้วกันนะครับ